ครับสวัสดีครับสวัสดีช่องลักษณ์ Electronic Channel นะครับก็วันนี้นะครับอาจารย์นะครับก็จะพามาอัปเดตสินค้านะครับผมวันที่สี่นะครับวันที่สี่นะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับมีสินค้าอัปเดตเข้ามาประมาณ สองสาม รายการนะครับก็จะมาไล่ราคากันคร่าวๆนะครับผมว่ามีตัวไหนบ้างนะครับเนาะอ่ะมาที่ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับผมอันดับแรกเลยครับแล็กปักนะครับผมตัวนี้นะครับสภาพสวยๆนะครับแล็กปักนะครับนี่ครับแล็กปักนะครับตัวนี้นะครับมีสองสี่แปดช่องนะครับแปดช่องนะครับตัวนี้ก็ขายราคาหกร้อยบาทนะครับผมนะครับเปิดตัวที่หกร้อยบาทนะครับก็ อี คิว นะครับ บี บี เอ็กซ์ นะครับมือหนึ่งนะครับก็ราคาอยู่ที่ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมครับ เอ็น พี อี นะครับผม เอ็น พี อี ตัวนี้ยังอยู่นะครับเป็นตัวขับหอกระจายข่าวนะครับตัวนี้นะครับ ห้าพันห้าร้อย นะครับผมนะครับอ่ะนี่ครับติดตัวเข้ามาใหม่ครับตัวนี้เลยนะครับนี่ครับตัวนี้เป็น switching นะครับผมของวัดซาวนะครับผมตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสี่ได้นะครับขายราคากันถูกๆกันไปเลยนะครับผม เก้าพันห้าร้อย นะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับวัดซาวนะครับผมตัวนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับผมเป็นคลาส เอ บี นะครับตัวนี้นะครับ สี่พัน วัตต์เต็มนะครับผมนะครับอ่ะอันนี้ก็สินค้าเข้ามาใหม่นะครับตัวนี้นะครับให้ดูกันเห็นๆเลยนะครับครับนี่ครับตัวนี้นะครับก็เข้ามานะครับตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผม แปดพันห้าร้อย บาทนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับ Modify นะครับรุ่น สองพันสี่ นะครับตัวนี้ครับสิบแปดข้างละสองได้นะครับแล้วก็ สี่พัน นะครับ ซี หนึ่งพัน ยังอยู่นะครับตัวนี้นะครับ สี่พันเก้าร้อย นะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับพี่น้องนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับอ่ะตัวนี้กันบ้างครับ L R เจ วาย ครับ เจ วาย สิบแปด นะครับอ่าครับ เจ วาย รุ่น สิบแปด นะครับตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสี่ได้นะครับ หนึ่งหมื่นห้าร้อย นะครับผมตัวนี้ท่านไหนที่หาอยู่นะครับจัดเลยครับพี่น้องนะครับอ่ะตัวนี้ก็ตัวที่สองนะครับ แปดพันห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับสภาพสวยๆนะครับตัวนี้นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับมีอยู่สองแท่นนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับ Power บี สองพัน นะครับผมนะครับ บี สองพัน นะครับตัวนี้ขับสิบแปดข้างละสองได้นะครับตัวนี้นะครับฝุ่นนะครับสภาพสมบูรณ์แบบครับตัวนี้นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ราคานะครับ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับขับสิบแปดข้างละสองได้นะครับผมนะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับ Watec นะครับรุ่น เอ็ม สามจุดแปด นะครับตัวนี้แท่นละ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับผมมีอยู่สองแท่นนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับตัวนี้เน้นขับกลางนะครับรายละเอียดเสียงใสๆต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับผมตัวนี้ กำลังวัตต์ไม่แรงนะครับแต่ เนื้อเสียงจะแตกต่างกับ อ่า power รุ่นอื่นๆนะครับทั่วไปนะครับเยอะนะครับผม ก็ลองเข้ามาชมมาฟังเสียงกันได้นะครับ แล้วก็ Watec นะครับรุ่น สองพันสี่ นะครับตัวนี้ อาร์ เอ็ม เอส ตัวนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับสภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะให้ดูด้านหลังนะครับไม่มีรอยไม่มีอะไรนะครับผมสภาพร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับ ท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับผม อ่ะ power ตัวนี้กันบ้างนะครับ เอ็น พี อี นะครับผมตัวนี้นะครับ เอ็น พี อี นะครับ เอ็น พี อี รุ่น อะไรนี่ ห้าพัน บี ตัวนี้ อ่าจะดังเบาข้างหนึ่งนะครับก็ต้อง ต้องต้องต้องบอกลูกค้าก่อนนะครับตัวนี้นะครับดังเบาข้างหนึ่งนะครับตัวนี้ก็ขายอยู่ที่ราคา สองพัน บาทนะครับผมท่านไหนที่หา power ถูกๆนะครับเห็น เอฟ ซี ถามหาเยอะนะครับตัวนี้มีมามาแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็จะเป็น rack นะครับ เป็น rack นะครับ rack ตัวนี้เข้ามาใหม่นะครับตัวนี้ ตัวนี้น่าจะประมาณ สี่ ยู นะครับ สี่ ยู ลึกก็ประมาณ สิบเก้า นะครับตัวนี้นะครับ สิบเก้า ประมาณนี้นะครับผม อ่าตัวนี้ขายอยู่ที่ราคานะครับ สองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับก็จัดเลยนะครับ อ่ะมาดูตู้ลำโพงกันบ้างนะครับ นี่ครับ ตู้ลำโพงนะครับเป็น ซี หนึ่ง นะครับยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้นะครับใบละ ห้าพันห้าร้อย นะครับพร้อมดอกนะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยนะครับอาจารย์นะครับมีอยู่สองใบนะครับ ลั่นๆเลยนะครับผม แล้วก็ตู้เวฟฮอนนะครับตัวนี้นะครับเวฟฮอนนะครับ ตัวนี้ตู้เวฟฮอนนะครับ มีอยู่สี่ใบนะครับผมใบละ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่ก็ เข้ามาชมที่ร้านเลยนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่นะครับเข้ามาชมที่ร้านได้นะครับ ก็ตัวนี้นะครับผมอ่ะจัดโปรโมชั่นถูกๆกันไปนะครับ เป็นตู้ พี เอส สิบสอง นิ้วพร้อมดอกนะครับผมเป็นดอกคันนี้นะครับ อ่าแหลมเป็น เอ็ม เอส นะครับอ่าลูกค้าต่อเป็นสามทางนะครับตัวนี้ก็ขายใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมดอกนะครับผมท่านไหนที่หาอยู่ราคานี้ถูกมากเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะครับ แล้วก็ตู้ บี บี นะครับเป็นตู้มือหนึ่งนะครับเหลืออยู่สองใบนะครับก็ใบละ สามพันสามร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับ ก็จะเป็นตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับผมท่านไหนที่หาตู้เทอร์โบยี่สิบเอ็ดนิ้วก็มีอยู่ เจ็ดใบนะครับมีอยู่เจ็ดใบนะครับก็ ขายใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับก็จัดไปนะครับพี่น้องครับราคานี้ถูกๆเลยนะครับ นี่ครับถูกๆเลยนะครับผม ถูกๆเลยนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมแล้วก็ตู้ ตู้เป็นพลาสนะครับตัวนี้ตู้เป็นพลาสตู้ละสองดอกนะครับผมก็ ตัวนี้ขายใบละ สองพันห้าร้อย นะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับท่านใดที่หาอยู่นะครับมีอยู่สี่ใบนะครับ นี่ครับมีอยู่สี่ใบนะครับท่านใดที่หาอยู่ก็เข้ามาจัดเลยครับผมนะครับ อ่ะก็จะเป็นโซน เสียงกลางนะครับ เสียงกลางก็ประมาณนี้นะครับผมมีอยู่ซ้ำนี่นะครับเด้อเสียงกลางนะครับ นี่ครับ ใบละ หนึ่งพัน บาทนะครับโอ้ราคานี้ก็ถือว่าถูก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 เลยนะครับผม ใบละ หนึ่งพัน นะครับ ฝั่งหลังก็ ใบละ หนึ่งพัน ครับเข้ามาเรียกเอาเลยครับพี่น้องครับ มีอยู่ซ้ำนี่แหละครับ อ่ะตัวนี้ก็ใบละพันนะครับ เป็นตู้ปากโดดนะครับใบละพันนะครับ แล้วก็ตู้ตัวนี้ก็ใบละพันนะครับ ใบละพันอ่ามามาเรียกเอานะครับใบใบละพันเยอะเลยนะครับ ตู้กลางนะครับใบละพันเยอะมากเลยนะครับก็เข้ามาดูกันนะครับผมว่ามี อ่าชอบตัวไหนนะครับก็ power ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็มีมาไม่เยอะนะครับผมก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ พอได้ ให้อาจารย์มาที่ร้านได้มาเรียกมาชมกันนะครับอ่าหลายรุ่นหลายหลากหลายสไตล์นะครับผม ฝากร้านเล็กด้วยนะครับร้านลักอิเล็กทรอนิกส์ชาแนลนะครับเครื่องเสียงนะครับมือสองอำเภอสตึกนะครับ แล้วก็ดอกลำโพงนะครับผมสองสองสี่สองนะครับผมนะครับเป็นดอกที่เปลี่ยนวอยมาแล้วนะครับสภาพโครงก็สภาพร้อยนะครับโครงไม่แตกไม่เบี้ยวนะครับไม่สนิมนะครับ นี่ครับ นี่ครับดอกก็เปลี่ยนวอยมาแล้วนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับขายดอกละ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผม ท่านไหนที่หาอยู่ก็จัดเลยครับพี่น้องครับอย่ารีรอครับ <laughs> ก็เอาไว้จะเปิด ใกล้สงกรานต์แล้วครับท่านไหนที่หาของช่วงนี้ก็รีบหาเลยนะครับนะครับผม ก็วันนี้โอเคครับก็เอามาอัปเดตสินค้าเข้านะครับนิดหน่อยนะครับ สองสาม อย่างก็ ฝากติดตามด้วยครับร้านร้านลักอิเล็กทรอนิกส์ชาแนลนะครับเครื่องเสียงมือสองครับท่านไหนที่เข้ามารับ ชมคลิปขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงครับร่างกายแข็งแรงครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับก็วันนี้ยุติเป็นตัวนี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ